ในเรื่องของโรคฮีทสโตรก ฮีทสโตรกเนี่ย มีสัญญาณเตือนอย่างไรนะครับ สัญญาณเตือนอย่างไร มีลักษณะอาการ วิธีการปฐมพยาบาล การป้องกันรักษาอย่างไรนะครับ สำหรับฮีทสโตรกนะครับ ก็คือโรคลมแดดนั่นเอง ซึ่งพบบ่อยในช่วงหน้าร้อน เกิดจากการที่เราอยู่ท่ามกลางความร้อน หรือร่างกายได้รับความร้อนมากเกินไป ทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 40 องศาเลยนะครับ การเกิดโรคเนี่ยก็แบ่งได้เป็น 2 สาเหตุนะครับ ก็คือ 1 เกิดจากมีความร้อนในสิ่งแวดล้อมมากเกินไป 2 เนี่ยเกิดจากการออกกำลังกายที่หักโหมจนเกินไปนะครับ ลักษณะอาการเนี่ยก็จะมีอาการอ่อนเพลีย คลื่นไส้ อาเจียน ปวดศีรษะ ความดันต่ำ หน้ามืด ไวต่อสิ่งเร้า มีภาวะขาดเหงื่อ ไม่รู้สึกตัว ชัก หายใจเร็ว หัวใจเต้นผิดจังหวะ ช็อก นะครับ สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ย ควรจะพาเข้าในที่ร่ม ให้นอนราบ ยกเท้าให้สูงขึ้น ถอดเสื้อผ้าออก ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบตามซอกตัว เช่น รักแร้ คอ หน้าผาก เพื่อลดอุณหภูมิของร่างกาย หากไม่หมดสติก็ให้ดื่มน้ำเปล่ามากๆ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับ สำหรับวิธีการป้องกัน ควรจะเลี่ยงการอยู่กลางแดดตอนอากาศร้อนจัด ดื่มน้ำอย่างน้อยเนี่ยวันละ 6-8 แก้ว ถ้าอยู่ท่ามกลางอากาศร้อนก็ควรดื่มน้ำชั่วโมงละ 1 ลิตร ทาครีมกันแดดที่มี SPF 15 ขึ้นไป ใส่เสื้อผ้าแบบเบาสบาย ไม่หนา ระบายความร้อนได้ดี งดดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ตรงนี้เป็นความห่วงใยจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะพบว่ามีพี่น้องประชาชนที่ทำงานกลางแดดเนี่ยเป็นฮีทสโตรกกันเยอะนะครับ